สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จะพา FC หรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับผมหน้าจอโทรศัพท์นะครับผมของ redmi 9A นะครับผมว่าทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็นี่นะผมคือหน้าจอโทรศัพท์ของน้องไนตัสนะผมแตกนะผมก็ วันนี้จะพาทุกคนหรือท่านผู้ชมนะผมมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับผมหรือก่อนสั่งนะผมว่าเราจะเช็คได้ไงว่าทำกล่องหายไปแล้วโทรศัพท์เรายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะผมก็นี่เลยเข้ามาตรงนี้นะครับผมตั้งค่า นี่นะผมเข้าไปตรงตั้งค่านะครับผม ครับผมก็นี่จะเข้ามาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผมถ้าเป็นของ Android นะครับผมมันจะขึ้นว่า ชื่ออุปกรณ์นะครับผม redmi 9A นะผมก็ก่อนอื่นเลยก็อันนี้ผมจะทำการปิดเครื่องนะผมเพื่อความปลอดภัยนะผม พอปิดเครื่องเสร็จนะครับผมอันนี้นะผมก็เป็นจอนะผมที่สั่งมาจากวัยรุ่น Shopee หรือวัยรุ่น Lazada นั่นเองนะผมก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ที่เราสั่งไปนะผมก็มีหน้าจอนะผมดูเขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยโห นี่นะผมมีกาวเบอร์ T7000 นะผมแล้วก็มีชุดแกะมาให้นะผมก่อนอื่นเลยนะผมเราจะทำการนะผมใช้ตัวถอดถาดซิมนะครับแบบนี้ ที่แถมมากับโทรศัพท์นะผมถอดถาดซิมก่อน เนี่ยผมจิ้มเข้าไปเลยนี่ พอถอดออกชนะครับผมนี่ตรงเนี้ยมันจะแงะได้นะผมเนี่ย นี่ครับผมนี่ครับค่อยๆแงะ แล้วก็แงะออกมาแบบนี้ครับผม นี่ครับผมถ้ากลัวไม่ออกก็เขามีอุปกรณ์มาให้นะครับก็ใช้เลย นะครับผมนี่นะครับอุปกรณ์ที่เขาค่อยให้มาก็ค่อยๆงัดเข้าไป นี่ออกมาแล้วนะครับผมก็ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะทำการแกะนะครับผม นี่แกะนะครับผมแกะแบบนี้เลยนะครับผม
แกะน็อตใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมแต่อันนี้ต้องแกะทั้งหมดเลยนะครับผม
อ๋อเป็นบางรุ่นใช่ไหม
ใช่ อ๋อนี่นะผมค่อยๆแงะขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม ก็ออกมาเลยนะครับผมชุดชาร์จนะผมชุดชาร์จจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาแกะข้างบนต่อนะครับนี่ เวลาแกะก็แยกไว้นะครับผมว่าน็อตข้างบนคือข้างบนนะครับผมมันจะได้ไม่งง ค่อยๆถอดนะครับใจเย็นๆ ก็นี่นะผมเขาถอดคลายน็อตเสร็จปุ๊บก็ถอดฝายางนี่พลาสติกสีดำเอาออกมาแบบนี้นี่นะครับผมจะเจอสายแพนะครับผม2ชุดนะครับผมนี่แพจอจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ปลดแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมจริงนี่ นี่นะครับผมปลดออกมาเลยนะครับผมแบตเตอรี่เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนี่ซ็อกเก็ตจอจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เห็นป่ะ เห็นไหมนี่จอจะอยู่2ตัวนะครับผมตรงนี้2ตัวนี่เห็นป่ะตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นก็นี่แงะเราจะทำการแงะจอกันนะครับผมนี่จะแกะยากหน่อยนะเพราะจอมันแตกละเอียดเลยนะครับผมก็หลังจากนั้นก็นี่ปลดซ็อกเก็ตออกมาแบบนี้นะครับผมจะมี2ชิ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือจอเก่าที่แตกไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นคัตเตอร์นะผมเก็บทำความสะอาดเอาคราบกาวนะครับผมเพื่อเราจะทำทากาวเข้าไปใหม่นะครับ นี่ครับผม นี่นะมันจะมีเศษพวกเศษกระจกนะครับผมนี่ เห็นไหมพี่นุ้ยเศษกาวนะครับผมเดี๋ยวทำการเอาคัตเตอร์ขูดออกให้หมดเลยนะครับผมดูนี่ เห็นไหม เห็นไหมพี่นุ้ย
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว
ต้องทำการเก็บให้เอี่ยมนะครับผมเวลาแปะจอเข้าไปใหม่จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็นี่นะครับผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้กาวนะครับผม T7000 นะครับผมในการ นี่เป็นแบบนี้นี่เห็นไหมป้ายแบบนี้นะครับผมนี่บีบป้ายนี้ บีบให้เป็นเส้นเลยนะ
ต้องค่อยๆใช่ไหมพี่กด
ใช่ นี่เขามีเข็มบ่งมาให้นะครับผมเนี่ย ได้แล้วนะครับเปิดปุ๊บนี่ ตะแคงหน่อยนึงนี่ นี่ครับช่วงลำโพงตรงนี้นะครับผมช่วงกล้องเนี่ยไม่ต้องไปใส่นะครับผม เป็นจอนะผมไม่ใช่จอแท้นะผมเป็นแท้เทียมนะครับผม ใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับผมใส่เข้าไปเลย นี่ครับผมใส่เข้าไปเปิดปุ๊บ ประกอบสายเพเข้าอย่างเดิมนะครับผม นี่สายแบตก็เข้าอย่างเดิมนะครับนี่จอก็เข้าที่เดิม นี่นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับผมแบบนี้ นี่อันนี้ผมใช้น็อตคาไว้2ตัวนะผมเพื่อกันน็อตหายนะครับผม กันอุปกรณ์หงายท้องขึ้นมานะครับผมเนี่ย นี่ผมคาไว้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับนี่คาไว้
จากนั้นไขน็อตเข้าที่เดิมให้หมดเลยใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ นี่ประกอบท่อนบนเสร็จแล้วนะผมก็อันนี้จะประกอบท่อนล่างต่อเลยนะผมนี่ใส่เข้าไปที่เดิมเลยนะผมเพราะว่ามันเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมนี่ นะครับดูด้วยนะผมว่ามันใส่สนิทหรือเปล่านะครับผมบางทีมัน นี่นะครับผมอันนี้สนิทแล้ว คอนน็อตเลยนะครับ นี่นะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องนะครับผมมาดูกันว่า ใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมนี่ นี่ครับผมติดแล้วนะครับผมดู ก็ครับผมเดี๋ยวเรามาลองทัชสกรีนกันเลยดีกว่านะผมว่าทัชสกรีนเราจะปกติไหมครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวลองเป็นแป้นกดดูนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
นี่นะผมทำงานได้ปกติแล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็โทรศัพท์น้องในตั๊ดนะครับผมกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะผมก็ก่อนอื่นเลยก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับผมแบบนี้ นี่นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ ใส่ถาดซิมเข้าไปอย่างเดิมนะครับผมนี่เลย นี่นะครับผม โทรศัพท์น้องในตั๊ดก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนี่เลยปั๊บ นี่นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับผมชอบคลิปวิดีโอในการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์เองง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ